เรายึดละ เรายึดละ เจ้าของเขาไม่อยู่เรามายึดละ
ทำไมมันชิ่งขึ้นข้างบน
แต่พี่ขอสาบานว่า หากชาติหน้า
<laughs>
ปอนกูอยากเข้าไปนอนข้างใน
กลับบ้านเกิดเหรอ
ไม่ใช่
ไปนอนกับพี่ต่อแทนก็ได้
ไอ้กระเป๋า
เวลาตัวผู้ชายมันนอนแบบหันหันเข้าหาตัวผู้ชายมันตลกอ่ะ มันเหมือนจะไปจับตูดเขาไงไม่รู้อ่ะ เหมือนแบบค่อยๆมือค่อยกระดึบกระดึบเข้าไปอ่ะ
อุ๊ยเอาใจเอาใจสาววาย
หูหูแมวฟ้ามันแพงไหมอะครับ
ร้อยกว่าจีครับ
หูแมวฟ้าร้อยกว่าจี
ออฟออฟออฟเลือดก็ประมาณร้อยห้าสิบ
หมูแมว
แล้วแล้วถ้าเกิด ถ้าเกิดเล่น Warrior Star Stone ควรเน้นไปทางไหนดีอะครับ
ถ้าเกิดแฟร์นะผมจะใส่เลือด
อ๋อ
หมูแมวส้มเลยกว่ามั้งร้อยแปดสิบเอง
พอพอมิดนอนกับเทพธิดาได้นะเทพธิดาคนนั้นเป็นผู้ชาย เรายึดละเราไม่เดี๋ยวเดี๋ยวปอนปอนมาทำอะไรอยู่ตรงกลาง
เห็นอะไรฟ้าๆไหม
ฉันเพิ่งเห็นแกมาทำอะไรอยู่ตรงกลาง แกไปนอนปั้มพี่ต่อนู่น
มันมีต่อมีที่นอนพอสำหรับทุกคน
เอ้ยอูทำอะไรอ่ะ
กัดขา
ทำไมมันช่างเป๊ะมากเลยอู
ไอ้เหี้ยมันมันย้ายไปย้ายมาไม่ได้วะอะไร
ผู้ชายผู้ชายผู้ชายตื่นกระโดด
เฮ้ยเฮ้ยพี่เกียร์เฮ้ย <laughs> ลงไปเอากูแย่ง
โดนแย่ง
<laughs> ทำไมดูกระเป๋าเป็ดมันไม่เข้ากับชุดนี้วะพี่ ก็ได้อยู่ข้างหน้ามันเป็นสีเหลือง ไทยพี่เป็นสีเหลืองโอเคอยู่
ไอ้ปอนกับแบงค์มายืนหน่อยดิเหมือนกันหมดเลยไหม
กระเป๋าเป็ดต้องคู่กับ ชุดแมว
เฮ้ยแฝดสามว่ะ
ชุดแมวอ่ะผมขนยาวอ่ะผมมันยาวมันไม่เห็นกระเป๋าเป็ดอ่ะ
ไอ้อูสีตาเข้มสุดไอ้สัตว์
ชิบหาย กูตัวจริงพวกมึงตัวปลอมว้าย
ผมยาวก็ไม่เห็นสักอันนะ
มึงบอกผิดสีนะประเด็นนะ
เดี๋ยวนะใครมาขวางหน้ากู
ทำไมผิวเราไม่ขาวเท่าคนอื่น
สีผิวอันขาวสุดอะอันนั้นสีผิวเท่าไหร่สามเหรอ
อืม อันนี้พอกำลังพอดีพอดีไม่ขาวจั๊วะ
มันต้องขาวสว่างถึงใส่นักเรียนดูน่ารัก
ไปเล่นเล่นใหม่เล่นใหม่
เดี๋ยวก็มีน้ำยาเปลี่ยนทรงพงปรงผมมาแล้ว
เราวงเราวงเล่นไพ่เล่นไพ่